ในมือมีดอกไม้ช่อใหญ่ เตรียมมาอย่างดีจากร้านที่เธอถูกใจบรรจงเลือกสรรทั้งที่ไม่เคยทำให้ใครแต่ตั้งใจให้เธอ เป็นคนไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร แค่เป็นคนที่รู้ใจให้เธอตลอด
หน้าบริเวณพิธีแล้ว
พาพี่หยางมาขอน้าไหมครับ
เรามีหูทั้งหมดสี่หู เพราะฉะนั้นอยากต้องทายว่าอันไหนคือหูของไหม
เนี่ยอันนี้ตัดทิ้งก่อนเลยนี่ไม่ใช่เสื้อใหม่
อ่ะ
ยากมากเลย
ใช่หรือไม่ใช่
ไม่ใช่เลยว่าไม่ใช่
แน่ใจ โอเค ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ค่ะคนนี้คือหูพี่เก๋
กิจกรรมวันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมโปรดของเจ้าสาวตั้งแต่ป สี่ ป ห้า ป หก เขาก็คือเอ่อตัวเต็ง เรียกได้ว่าแข่งโอลิมปิกก็คือได้
ขอทีมงานพละกำลังหน่อยครับ
พฤหัส ศุกร์ อีกครั้งที่ เสาร์ อาทิตย์
ภารกิจของเราก็คืออย่างอย่างจะต้อง go live ใน ไอ จี ของสายใหม่ underscore s
สวัสดีครับแฟนๆและ follower สายใหม่ S
สายใหม่ underscore s
สายใหม่ underscore s
มองกล้องด้วย
ถึงผมจะ anti social แต่ก็รักสายไหมคนเดียวนะผม ความรักของผมก็เปรียบรถเสมือนรถ Audi นะครับ ที่คอยเติมสิ่งดีๆให้คุณนะครับผมขอให้แฟนๆใน follower ทุกคนนะครับ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพราะความรักของผมมันเกิดขึ้นจากหัวใจ นี่ใครเขียนเนี่ย สุดท้ายนี้อยากจะบอกรักสายไหมนะครับสลังเฮโย
แล้วก็จุ๊บจุ๊บ
ขอ mini heart ครับ
mini heart
มีน้ำหอมอยู่หนึ่งอันในทั้งหมดนี้นะ ที่เป็นน้ำหอมที่ใหม่ใช้
ว่าไหนไหมใช้หรอ
ใช่
จมูกพังหมดแล้วอ่ะ
อันนี้ช่วยไม่ได้
ไม่ใช่ค่ะ ผิดหวังมากผิดหวังมากไหนบอกนะว่าอยากรู้ชัวร์แต่ว่าทำไมได้มาหรือยัง
ครับเบอร์หนึ่งครับ
ผิดเลยโอเคตอบหนึ่งถูกแล้ว เย้
เหงาตายมาอยู่ด้วยกันเป็นคู่ได้ไหม เป็นคู่ชีวิต
วันนี้เป็นวันศุภฤกษ์และก็ฤกษ์งามยามดี หลานทั้งสองคนนี้ ได้คบหาสู่กันมา เป็นเวลานานพอสมควร และผมได้ดูแล้วทั้งคู่เป็นคู่ครองที่เหมาะสมกัน จึงขอกราบเรียนมายังท่านคงไม่ขัดข้อง จึงขอกราบเรียนครับ
ผมขอถือโอกาสนี้ขอบพระคุณและขอต้อนรับไมตรีจิตอันดียิ่งจากครอบครัวของเจ้าบ่าว
ขอ ฉันขอดูแลเธอไม่ห่าง ฉันอยากจะทำทุกอย่างให้เธอมีสุขตลอดไป แม้ ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร เราจะหาคำตอบไปพร้อมๆกัน จากนี้ไปจนนิรันดร์ อยากเจอเธอทุกเช้าที่ลืมตาคงเหมือนฝันทั้งที่ตื่นมาในโลกที่เต็มไปด้วยความสุข อยากใช้เวลาที่เหลือเพื่ออยู่กับเธอตลอดไป ที่รัก แต่งงานกันไหม อยู่เป็นคู่กันตลอดไปได้ไหม อยากเจอเธอทุกเช้าที่ลืมตาคงเหมือนฝันทั้งที่ตื่นมาในโลกที่เต็มไปด้วยความสุข อยากใช้เวลาจากนี้เพื่ออยู่กับเธอตลอดไป ที่รักแต่งงานกันไหม อยากใช้เวลา จากนี้ เพื่ออยู่กับเธอตลอด ไป